สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องU10 อุเทนฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะครับมื้อนี้กับพาพี่พาน้องนะครับมาชม ฟาร์มงัวอีกฟาร์มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฟาร์มงัวของเฮียต้อมนะครับT8ลูกเซียนฟาร์มนะครับครับฟาร์มเฮียต้อมนะครับก็ตั้งอยู่ที่เลขที่4ถนนประชาอุทิศนะครับตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์ติดต่อของเฮียต้อมก็คือเบอร์ 0862653896 นะครับสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วนะครับสนใจก็ให้ติดต่อเฮียต้อมได้ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้เลยนะครับ T8ลูกเซียนฟาร์มนะครับมีแม่งัวนะครับรวมลูกงัวยานมทั้งหมดนะครับณตอนนี้19ตัวนะครับแล้วก็มีแม่งัว นะครับทั้งหมด15แม่ แล้วก็รุ่นยานมอีก4แม่นะครับเป็นงัวแม่ทั้งหมดนะครับในฟาร์มนะครับ และเฮียต้อมมีแม่ท้องที่จะเปิดแบ่งนะครับให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้นำไปพัฒนาฟาร์มพัฒนาพันธุกรรมนะครับทั้งหมด8แม่นะครับซึ่งเป็นแม่ท้องแยกเพศนอกทั้งหมดนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่ท้อง 604/4 นะครับเจ้าออกฟอร์ดนะครับแล้วก็ รูดอฟ851นะครับแล้วก็อีไลแยกเพศนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับบราห์มันพันธุ์แท้หรือบราห์มันเลือดร้อยนะครับเป็นบราห์มันแดงนะครับเฮียต้อมตอนนี้ก็ได้เปิดแบ่งนะครับให้พี่น้องเกษตรกรให้ผู้ที่สนใจนะครับที่จะ หาแม่บล็อกแม่พื้นฐานของฟาร์มนะครับเพื่อจะเข้าไปพัฒนาฟาร์มพัฒนาพันธุกรรมนะครับ และT8ลูกเซียนฟาร์มนะครับก็ได้เปิดแบ่งงัวใส่ยานมนะครับ มีทั้งเบิดนะครับ4โตนะครับแล้วก็เปิดแบ่งจำนวน1โตก็คือT854ซึ่งT854นะครับเป็นลูกของลูดอฟ851นะครับแล้วก็สายแม่เขาเป็น แม่แทนโจนะครับซึ่งแม่แทนโจ เป็นลูกของจุดนะครับ 4/14นะครับเป็นลูกพ่อนอก แยกเพศเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพันธุกรรมนะครับทั้งสายพ่อและก็สายแม่ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ยอดเยี่ยมนะครับที่เกษตรกรจะนำไปเลี้ยงไปปรับปรุงพันธุ์นะครับไปพัฒนาหรือเอาไปนำไปเป็นแม่บล็อกนะครับในฟาร์มของท่านได้ โดยเฮียต้อมนะครับได้เปิดในราคาจับต้องได้นะครับในราคา 110,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับราคา 110,000 บาทนะครับ ทุกท่านฟังบ่ผิดนะครับ งัว ลูกนอกตัวนี้นะครับเฮียต้อมได้เปิด ในราคา 110,000 บาทนะครับครับผมวันนี้นะครับก็พามาชม T8ลูกเซียนฟาร์มนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเกษตรกร FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง U10 อุเทนฟาร์มอเมริกันบราห์มัน Channel นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ผมมีคลิปดีๆ เรื่องราวดีๆ หรือพี่น้องเกษตรกรนะครับกลุ่มบราห์มันบ่ว่าจะเป็นลูกผสมบราห์มันพันธุ์แท้นะครับหรือวัวต่างๆ หรือควายนะครับที่จะเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องได้นำมาพัฒนาพันธุกรรมต่อไปนะครับ